สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ โต้งทูพี เคลียร์ชัดสถานะพลอยเฌอมาลย์ยอมรับหวั่นไหว ปลื้มมานานแล้ว โต้งทูพีเคลียร์ชัดยืนยันสถานะพลอยเฌอมาลย์เป็นแค่พี่น้องรับหวั่นไหวตรงสเปค เพราะปลื้มมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ไม่เคยคิดจีบ ถูกจับตาความสัมพันธ์กับดาราสาวรุ่นพี่พลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์หลังมีภาพร่วมเฟรมกันในงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆ อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ชั้น จี สามย่านมิตรทาวน์ โต้งพิทวัฒน์ พฤกษกิจ หรือโต้งทูพีแรปเปอร์ชื่อดังให้สัมภาษณ์หลังมาร่วมระหลังมาร่วมงาน ถึงประเด็นความสัมพันธ์ที่หลายคนสงสัย ถามสถานะกับพลอยเฌอมาลย์ เคลียร์ชัดๆตรงนี้เลย จริงๆเรารู้จักกันมานานแล้ว ซี้เลยปกติคนที่ซี้ซี้ปกติคนที่ซี้ซี้ผมจะไม่ค่อยลงสตอรี่อินสตาแกรมเท่าไหร่ รู้จักกันมานานแล้ว แล้วเหมือนว่าช่วงนี้เจอบ่อย แล้วก็พี่พกประธานวงด้วย เหมือนศาลาคนโสด ประมาณนี้ได้เจอกันบ่อยๆครับ ไม่มีอะไร ยืนยันสถานะเป็นพี่น้องกันครับผม พอมีข่าวจับคู่ออกมา ได้มีโอกาสคุยกับพี่พลอยไหม ก็คุยครับ น่ารักดี พี่พกด้วย เป็นอะไรที่เข้าใจสถานการณ์ เจอกันบ่อย พี่พกยังบอกเลยว่า ที่จริงเป็นผมกับเขาหัวเราะจริงๆ กลุ่มพี่พลอยกับกลุ่มผมคือกลุ่มเดียวกันเลย แต่ช่วงนี้เขาได้ออกมาแฮงเอาท์บ่อยขึ้น ผมก็ได้มาแฮงเอาท์บ่อยขึ้น เลยได้เจอกันบ่อยมากกว่าเมื่อก่อน แล้วพลอยว่าไงกับเรื่องนี้ เขาก็กลัวว่าจะกระทบอะไรผมหรือเปล่า พอเป็นข่าวก็คุยกันมากขึ้น เจอกันบ่อยช่วงนี้ มีคุยเรื่องข่าวกัน แต่สงสารมารีเบรินเนอร์สุดที่ไม่เกี่ยวอะไรเลย อันนี้แซวเล่นๆนะจริงๆ ก็คุยกับเพื่อนๆกัน โดนจับเป็นคู่ๆเลย ใช่ แต่ก็เข้าใจว่าเหมือนเรามาเจอกัน พี่พกก็โสด ผมโสด ก็เข้าใจ โอกาสพัฒนามีไหม อันนี้ไม่ได้คิดไว้เลยครับ พอโดนจับตาแบบนี้ทำให้เราระมัดระวังตัวไหม ไม่ครับ เหมือนปกติเลยครับ ไม่ได้กังวลอะไร แสดงว่ากับพี่พลอยไม่มีโอกาสหวั่นไหว ผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว ผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว เขาหวั่นไหวกับผมหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ ไม่กล้าคิด พี่พลอยถือว่าตรงสเปคไหม ผมปลื้มเขาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง ตอนนี้สถานะโสด โสดครับ มีคนเข้ามาบ้างไหม จริงๆ ก็พยายามคุย พยายามศึกษา แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้น มีเวลาศึกษาเป็นเพื่อนกัน ดูแลกัน เข้าใจกัน แต่ สตั๊ดที่คำว่าเป็นเพื่อนก็ดียังไม่มีใครพิเศษขยับขึ้นมาเป็นแฟน อันนี้ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบอะไร ตอนนี้มีที่ศึกษาอยู่ไหม ก็ศึกษามาตลอดครับ หัวเราะจริงๆ เราไม่รีบครับ ศึกษานี่หมายถึงเป็นเพื่อนกันรู้จักนิสัยใจคอกัน ไม่ได้จีบไม่ได้ว่าต้องเป็นแฟนนะ ฉันจะจีบเธอ เรารู้สึกว่าเป็นไอเดียใหม่ในชีวิต ผมกับมุมมองเรื่องความรัก ความรักครั้งใหม่ของเราก็จะมาในรูปแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน ผมก็ ผมว่าก็ดี น่ารักดี แฟร์ดี ต้องพิจารณาเยอะมากขึ้นไหม กับความรักครั้งใหม่ ผมว่าผู้หญิงต้องพิจารณามากในตัวผมมากขึ้น แอบกลัวกับข่าวที่ออกมา อาจจะทำให้ผู้หญิงไม่มั่นใจในตัวเราหรือเปล่า ผมยังกลัวตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเขาน่าจะกลัวผมแซวเล่นๆครับ ยิ้ม ถ้ามีความรักครั้งใหม่ไม่รีบแล้ว ไม่รีบครับ ตอนนี้อยากมีแฟนไหม โห อยากมีไหมล่ะ ครับ คุกเข่าขนาดนั้น ยิ้ม จริงๆ ผมอยากมีความรัก อยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับ เป็นอะไรที่เราเชื่อมั่นตรงนั้นอยู่แล้ว เราเชื่อในความรักที่ดีเสมอ มันจะยากขึ้นไหม กับการเริ่มต้นใหม่ ยากอยู่แล้วครับ การที่คนคนหนึ่งจะเจอคนที่ใช่ไม่ใช่ง่ายเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นต้องเป็นยังไง ผมว่าถ้าเป็นเพื่อนกันได้แล้ว มันรักด้วยความเป็นเพื่อนกัน เข้าใจกันทั้งซ้ายทั้งขวา พอเป็นเพื่อนกันได้ มันก็จะเป็นมิตรภาพที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องอะไรอะไร มันก็น่าจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นพื้นฐานความรักที่ดี น่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อนมีแนะนำสาวๆให้เราไหม ไม่ค่อยครับ ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องการแนะนำกันเท่าไหร่ ผมว่าของพวกนี้ ทั้งเคมี ไทม์มิ่ง โอกาส หรือ เดสตินี มันน่าจะมาเอง เลยไม่ค่อยให้ใครแนะนำหรือแนะนำให้ใคร หลังๆก็มีแบบโหโต้งแนะนำสาวให้หน่อย เราก็โน ไม่เอา ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ เจอกันเองดีกว่า ผมว่าให้พลังงานโคจรมาเจอกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ